ค่ะกับสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สุกูสุขคนนะคะเมื่อนี้นะคะแอดมินจะไปตามหาตัวเลขโชคลาภความฝันของเซียนสมชายนะคะ เพิ่นบอกว่าในคลิปนี้นะคะ เพิ่นมั่นใจตัวเลขความฝันนะคะ แล้วก็เพิ่นสิเน้นเลขบนนะคะท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมเขาไปติดตามน้ำกันนะคะ ว่าเซียนสมชายนะคะโค้งสุดท้ายของเพิ่นเพิ่นฝันว่าแบบใดตัวเลขโชคลาภคือตัวใดสองตัวสามตัวบนล่าง เน้นตัวใดมาเป็นพิเศษนะคะกาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปหรือว่าติดตามในคลิปนะคะท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินแน่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะคะท่านผู้ชม
ยายังกับยากระจายเส้นไหม
อ่า
ค่ะ
จักสองสุดเนี่ยผมก็บ่เคยขายเด้
ค่ะ
อ่า
มาถามเพื่อนผัดตาบอดแต่เพื่อนบ่ได้ตาบอดดอกอยู่เพิ่นยังอยู่เท่าซุมื้อนี่บ่ได้ตาบอดเพิ่นฝันยากระจายออกมาแต่ในความฝันน่ะเพิ่นตาบอด
อืม ค่ะ อืม
ผมเลยตีผู้เฒ่ากับเก่า
อืม
อืม
ตาบอดก็เลยตีเป็นศูนย์นะก็เลย
อืม
อ๋อ
สิจับใส่สามตัวมันว่าตรงเลขครับผม
ผมกับเด็กคำนวณพอดี
ยาสุดกับสองเออว่าผมเลยคิดว่าเลขผมอยู่แบบตัวนี้ผมว่า
อืม อืม
มาฝันแปลกๆนะพอดีจะแต่งสัมผัสไปปุ๊บเลยนะ
อ่า
ค่ะ
พอดีมึงมายังขึ้นมาฝัน
ค่ะ
ผมก็บ่ได้ขายยาบ่ได้ขายยาสูตรบ่ได้ขายอย่างนี้มาถามซื้อยาสูตรแก้ปวดหลังไหม
อืม
สองสูตรเพิ่นว่าจังซี่
ซื้อยาสูตรสองสูตร
เออยาสูตรสองสูตร
อืม
ตื่นยามมื้อเช้ามาคิดมาคำนวณเบิ่งผู้เฒ่ากับเก่า
อืม
ผู้เฒ่าเก้า
ยาสูตรกับสอง
อืม
แล้วเพิ่นตาบอด แต่ตัวจริงเพิ่นบ่ได้ตาบอดเด้
ค่ะ
อืม
แต่ในฝันน่ะเพิ่นตาบอด ผมเลยตีตาบอดน่ะเป็นศูนย์เพิ่นตาบอดก็ตีเป็นศูนย์ผมเลยสิมาจับเลขใส่เลขสามตัว
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อ๋อพอดีมันติดตรงกับเลขสูตรพอดี
อ
เออ
อ่าอ่าอ่าก็รอ
ความหมายนะ
เอา
ติดตามรับชมน้ำกันเด้อครับ
เพิ่นว่าถือว่าเพิ่นฝันดีนะคะท่านผู้ชมเอา
ผมได้คิดว่าเลขข่อยอยู่แล้วบ่ข่อยว่าฝันจังซี่วะ
อ๋อ
ค่ะ
ข่อยได้มั่นใจว่าไอ้ทางเชิงนั่น
ค่ะ
คือสิมั่นใจคักอยู่เพราะว่ามันมาฝันเกี่ยวนะ
อื
ค่ะ
ม
ทั้งๆเจ้าของบ่ได้ขายยาอีหยังกันไหม
เคยฝันจังซี่มาอยู่บ่คะ
บ่
อืมคันฝัน
ข่อยยังงง
บ่เคยฝันนักเทื่อ
จังซี่
เออบ่เคยฝัน
อืมสรุปแล้วเจ้าของคันแม่นตีคักๆให้เจ้าของตีเป็นตัวใดเหรอ
อืม
เขาก็0 2 9 9 9 2แล้วผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก่าแม่นบ่ล่ะ
อืม
092คันตีเป็นเลข
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่านี่เก่าอยู่แล้วน้ำเก่าแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เพิ่นมาซื้อยาสองชุด
ค่ะ
อ่า
สองมันก็สองอยู่แล้วเนาะ
อืม
เพิ่นตาบอดตาบอดเขาก็ตีใส่ศูนย์แล้วตาคนเสียเนาะมันก็บ่เห็นมันก็ต้องศูนย์
บอร์ด
902
แม่นบ่ล่ะ
ก็คือศูนย์อยู่แล้ว
เออแม่นบ่ล่ะ
920 ครับ
เขาก็เลยตีเป็นศูนย์ไง
ค่ะค่ะค่ะอ๋อ
ค่ะ
ความคิดผมเลยว่าเอ้าบ่แม่นเลขข่อยอยู่หรอบ่แบบว่าแถมบ่ถือเลขดังพร้อมเนาะ
<laughs> มาถึงเก่งนะ
เอานะคะท่านผู้ชมเอารอลุ้นอีกนะคะท่านผู้ชมว่างวดนี้เฮาสิมีโชคลาภบ่นะคะ ถือว่าเป็นฝันดีเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายเซียนสมชายเพิ่นสิว่าจังไดเนาะค่ะเนาะมีคนบอกว่าโอ้เซียนสมชายตัวเลขแม่นๆนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าให้ตามเมื่อนี้มาตามแล้ว ตามความฝันกับไอเลขสูตรนะคะ
สามตัวเนาะที่ผมว่าให้ เน้นคือว่าไอ้28เนาะเดี๋ยวก่อนนะก็29เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวกันมันซะ
ค่ะ
มันก็ถือตัวดังเขาเจ้าหลายสำนักอยู่ดอกว่าตัวนี้ก็ได้แต่ผมบ่ค่อยมักมันเท่าไหร่ดอก ผมมักสองตัวนี้
อืมสอง
สอง
28กับ29
เออมักคักสองตัวเนี่ย
ครับ
บัดที่นี่ตัวนี้มันมาถือกับเกี่ยวกับความฝันนั่นนะ
28กับสอง ค่ะ
ค่ะ
ผมเลยจิจับให้เป็นสามตัว ผมที่คือผมว่ามันฝันอะไรนี่ผู้เฒ่าตาบอดเนาะผมเลยตีเป็นศูนย์
ครับ
ตีเป็นศูนย์แต่สองนี่29นี่มันก็มีอยู่เนาะแต่บ่หัวสิมาหลักไหลผมเลยได้จับใส่ให้ลักษณะนี้นะ
ค่ะ
29 92นี่นะแต่เอาสามเอาศูนย์น่ะใส่ตัวที่หลักร้อยมัน
ค่ะ ศูนย์มาอยู่หลักลอย
เออศูนย์มาอยู่หลักร้อยมัน
ตานี่เสียศูนย์ไปแล้ว
อืม
ก็เลยเอาศูนย์ใส่
เออเอา ตานี่มันคือมันมองบ่เห็นมันก็น่าจะเป็นศูนย์นะความหมายของผมนะ
ค่ะ
มันบอดเป็นศูนย์ศูนย์
มันบอดมันต้องเป็นศูนย์
ครับ
ผมเลยเอามาใส่หลักร้อย
ตาเป็นศูนย์ยาสองสูตรผู้เฒ่าเป็นเลขเก้าเป็น029แม่นบ่คะ
อืม แต่บ่ฮู้ว่าไอ้
092
เก่ามันสิขึ้นก่อนหรือเก่ามันสิอยู่หลังอะนะ
ค่ะ
ครับก็เลย
อืม
ก็เลย
กลับไว้
กลับไปให้ซะ
ครับ
นี่แหละ ผู้เฒ่านี่ผมว่ามันต้องเป็นน้ำเก่าอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ยาสองสุดนี่มันก็ต้องเป็นเลขสองนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เออผมเลยให้ยังซี่ละที่จับไปให้ก็เห็นอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ลองเบิ่งว่ามันสิฟันแม่นบ่นะ
ค่ะ
ไอ้สุด28 28นี่เนาะ เลขจับใส่ผมดึงตัวนี้มาจับใส่ดึงเลขล่างตัวนี้มาจับใส่ให้ เพราะว่า เลขล่างสุดเนี่ย มันสิไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
หลักร้อยมันก็ไปได้ ผมเลยเอามาจับใส่ให้ มันจะมีสามอีกตัวหนึ่งเด้อแต่กระดาษบ่พอเขียน
ค่ะ
อันนี้แนวทาง
อืม
เอาสาม
บนแม่นบ่ครับ
แนวทางบน
แนวทางบนอันนี้เป็นแนวทางบนเพิ่นว่าฝันเกี่ยว
อันนี้คือแนวทางบน
อืม
พร้อมมันงานนะ
อืม
อันนี้เลขบน
จะเป็นตัวเลขโชคลาภเพิ่นบอก
เลขบนนะคะท่านผู้ชม
เลขข้างบน แต่กระดาษมันบ่พอเขียนนะมันจะมีสามอีกตัวหนึ่งเด้อซื้อ328 428 528อย่าลืมสามเด้อไอ้สามผมบ่ได้เขียนใส่กระดาษมันบ่พอเขียน
ครับอาสามจับใส่ๆครับเนี่ย
อืม
สามใส่หลักร้อย
328 บอก อ๋อ
328จังซี่นะ
ครับ
328ค่ะค่ะค่ะ
เขียนหมองมันว่าง
428
ครับ
หันหายแน่
อืม328นะลูก
เดี๋ยวสิแคปหน้าจอไว้ก่อน
ลงลงตัวอืม
ท่านผู้ชมก็สิได้แคปหน้าจอไว้
อืม
เอากระดาษให้กับบ่เอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักแบบนี้
มันเขียนจำง่ายเห็นไหม
มันใหญ่ดีมันจับง่าย ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่มีอ่านในคอมเมนต์ก็มีหลายซื้อกระดาษให้แน่ว่าซั่นว่ามันมักบ่คือกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ เพิ่นมักแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักแบบบ้านๆเพิ่นมักแบบมีสีสันท่านผู้ชมเอาเป็นเล่มเพิ่นก็บ่เอา
โอ้มันก็ลายงามดีตัวละ สีสัน ลวดลายงามดี
ไป ร้อยกระลังนมลูกมาเหรอ
กำลังนมหลายๆเลยจะเอามาให้ดอก
เออ
เอาอึ้งห้องค่ะ สงสัยเลขสิออกตัวนี้ละมั้ง
328เด้อผมเอาสุดนี่แหละมาจับเพราะว่าสุดเลขตัวนี้มันสิไปได้ทั้ง
ค่ะ
ครับ
หลักร้อยก็ไปได้หลักสิบข้างล่างข้างบนก็ไปได้นะผมเลยเอาตัวนี้มาจับใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
หลักร้อยมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มี328 428นี่แหละ
ค่ะ
528นี่แหละ
อ๋อชุดนี้เป็นเหล็ก328 428
อืม
สามตัวบน
528แต่ว่าชุดในความฝันเนี่ยเนาะจะเป็น029 092
ครับ
อ๋อครับ ความฝันกับมาตรงกับเลขสูตรพอดี
นี่ มันยังมีอีกตัวหนึ่งเด้อตัวนี้เด้อมันเป็นเลขในหนังสือนี่เด้อ
อืม
งวดนี้ถ้ามันเป็น29เนี่ยมันจะมีตัวเดียวนี่คือ7น้ำหนามัน
อืม
อื มอืม
มีอยู่7ตัวเดียวที่จับใส่หลักร้อยได้
อื
ค่ะ
ม
อันนี้มันเป็นเลขสูตรนะมันเป็นสูตรคำนวณของผม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็น92มันจะมีหลายตัว
อันนี้เบิ่งจากสถิติ
แม่นครับ
ตัวนี้นะจะมาตัวนี้นะจะมาเพิ่นวิเคราะห์แล้วก็เลยเอามาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะ
นี่แหละ 3ตัวให้ซื้ออยู่ซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
ลองเบิ้งตัวละ5 บาท10 บาทก็ว่ากันไป
สามตัวเลขบนเนาะค่ะเนาะ
อันนี้สามตัวบนนะคะสามตัวบนก็อย่าลืม
อันนี้เป็น
มีอยู่
328นะคะ
มีจะคู่1 2 3 4 5 6คู่
ค่ะหกคู่ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้10 บาทก็ได้กำไรอยู่หรอกมั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อื
ก็
ม
ถือว่าบ่หลายดอกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าเซียนสมชายเน้นตัวใดให้ครับ
เน้นตัวใดอะ
สองตัวนี่แหละเน้นที่สุดเลยเขาบอกเลยว่าสองตัว
28 กับ
28 29
28
29
บ่
29
อ๋อครับครับ
อืม
เน้นกักสองตัวนี่แหละบ่รู้ว่ามันจะมาตัวใดแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอยดีใจอยู่ว่าหวยข่อยมันบ่ดังหวด
อืม
ค่ะ 28 29นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ดีใจว่ามันบ่ดังเพราะว่าคิดว่าเลขสีขาวแม่นบ่
มันบ่ดัง แม่น
มั่นใจเลยแม่นบ่
อืม
ข่อยคิดว่ามันต้องเก่านะมันบ่ดัง
มั่นใจ
อืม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 
ถ้ามันดังแล้วมันบ่มั่นใจตัวเจ้าของ
ถ้า
ค่ะ
มันดังล่ะคำซีมีการล็อกเกิดขึ้นสิบ่
มันก็ไม่เข้าบ่ฮู้นำเขาเจ้าหรอกว่าแต่มันดังแล้วมันซื้อบ่แซ่บมา
อืม
หวยดังเขาเจ้าข้างล่าง
ค่ะ
ที่ผมฟันตรงให้ก็คือตัวนี้เนาะบางหันข้างล่าง 3
แมน
ค่ะ
ตัวผมยังมั่นใจมันคือเก่า
นี่ก็ยังมักตัวนั้นคือเก่า
ก็ยังมักคือเก่าอยู่
อันนี้ก็ย้ำตัวเลขล่างนะคะท่านผู้ชมตัวเลขล่างคือตัวเดิม
คือตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
มั่นใจสามหาตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ 35 36
เน้นที่สุดคือสามหาเนาะ
45
แม่นนี่แหละที่ผมจะเอาไปลงทุนก่อน
อืม
เอาถ้าท่านผู้ชมอยากลงทุนก็สิมี35 36 54และ64บ่
นี่แหละครับ
มีสี่หางแมันบ่
นี่แหละมีซ้ำนี่แหละ
ครับ 35
อ๋อ
บ่พลาดเลย
ถ้าให้วิ่งนี่วิ่ง
บ่พลาดเพราะว่าอาจารย์ที่คอยเบิ่งมานั่นเพิ่นให้มา3 กับ 8
อืม
เข้าสู่งวด แต่มันดันว่าได้3ตัวนี่สิจับถือตัวบ่ตัววิ่งเท่านั้นน่ะ
ค่ะ ให้เข้าใจว่าจังสั้นนะท่านผู้ชม
อื ม
ถ้าคอยจับถือตัวก็แสดงว่าอันนั้นไปนะถ้ายางส่วนมันน่ะก็นี่ละอยู่ในวงใน3ตัวเนี่ยแต่พอดันจับ8ที่คือว่าใจคอยมัก8นะ
จ้ะ อื
ถ้าท่านผู้ชมอยากจับเองก็ได้นะคะ
ม
ถ้าแม่นให้วิ่งคอยถ้าแม่นคอยที่ทีมตัวนี้ไปเลยนะคอยทีม7ไปเลยนะคอยที่วิ่ง8
แต่ว่าตัวเลข สมชายเพิ่นจับให้
กับ 9
อ๋อถ้าแม่นส่วนตัว
ถ้าแม่นส่วน
อืม
แต่ว่าให้เฮ็ดสูตรออกมาได้มันมี7
ตัวนะ
8 9
แม่น7 8 9
ท่านผู้ชมต้องพิจารณาเอาเนาะ
อืม ค่ะก็บ่เป็นหยังคันท่านผู้ชมมักเจ็ดก็วิ่งเจ็ดแล้ว แต่สำหรับเด้อค่ะ
แต่ในใจผมอะผมบ่มักมันมา 4 งวดซ้อนอะ
ค่ะ อ๋อ
อืมค่ะ
ผมเลยตัดออก
มันแล่นดูโอ
อย่ามันบ่เข้า
ว่ามันบ่เข้า
อืม อ
มือที่มัก8 กับ 9
ื
ค่ะ
มค่ะ
ครับ
แต่หากผมฟันทุ่งให้8คือว่ามันใจมันมักอะนะ
มาแน่นอน
อื
ใจมันมักอะนะก็เลย
ครับ
ใจมันมักตัวนี้
ฟันให้8
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ใน
แต่บ่ฮู้คือกันนะเฮาก็บ่ฮู้นะว่าสิมาตัวใดแต่ใจมันมักนะมันมัก 8
แมนแมน แมนค่ะ
เอาง่ายๆซะส่วนลึกมักตัวนี้คิดว่ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่เนี่ย
นะ มักตัวนี้ <laughs> ทั้งบนทั้งล่างกัน
อืม
มันเป็นรูปดอกบัวหรือรูปอย่างนี้แหละ
เออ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 
อืม
ถ้าศูนย์มากนั่นถ้าเป็นรูปดอกไม้ขึ้นใน
ในลอตเตอรี่เออเออ
สลากกินแบ่งอ่ะเออศูนย์มากสูงวัด
ค่ะ
อ๋
แม่นบอก
หักจักสิมาเลขข้างล่างหรือจักสิมาข้างบนแต่เที่ยวคอยถือเนี่ยมันมาทั้งบนทั้งล่างเลย
อ
ค่ะ
อืม
มันออก40ข้างล่างข้างบนออก 04
ค่ะ
อืม
งวดนั้น
ค่ะ
อืม
ถ้าศูนย์มาในลอตเตอรี่ไอ้ในใบไอ้ถ้าไอ้
ไปฉลากเฮาน่ะอืม
ในใบลอตเตอรี่เออมันเป็นรูปดอกไม้อ่ะ
อืม
แต่ศูนย์มันกับบ่เคยบ่มาโดนนะได้เหรอ
อืมอืมอืม
แต่ความมั่นใจมันไปหลักร้อย
อืม
ซื้ออันตัวใดก็ซื้อ500นั่น
ศูนย์สอง
029
ซุ่มมูเนี่ย
เก้า
029 092มันบ่
092
คอยที่ซื้อซุ่มเนี่ยตัวละหาตัวละ
อืม
เน้น 500เลยบ่
หา
ดีนะสองตัวเอง
ว่าหันไหนที่มันออกไอ้910มาแหม่ก็500คูณ500นะเจ้าลองเถอะแหม่
<laughs> นะคะท่านผู้ชม
แต่งวดนี้สิ
ฮะ
ฟันคัก
ฟัน 029 092 500 คูณ 500
เออ เอาขนาดว่าไอ้ถือว่าหันขาดทุน50
เนียน
บาทนะ
ครับ
ค่ะ
ถึง50 บาทนั่นติดลบ5,000เนาะ
นะคะท่านผู้ชม
คิดสภาพเบิ่งอ่ะ
ลบบ่ อืม
มักหลาย
เออ
งวดนี้ก็มักตัวนี้หลายคือกัน
งวดนี้ก็ฝังมักมันบ่หัว
ไปอย่างที่มันตัดออกไปแล้วมันเหลือ2ตัวนึง
อ๋อเทียดมาหลายๆนะ
ว่ามากนั่นเออเรียนมาหลายๆหนึ่ง
อืมอืมอืม
ครับครับ
มันถือเลขซุ่มนี่ข่อยให้มักคักหลายแล้วข่อยบ่ซื้อเลย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมีความมั่นใจเนาะ
เออ ข่อยเลยสิเอาแตัวซุ่มนี่แหละ ตัวนี้ก็ยังสิบ่ซื้อหลายอยู่นี่ข่อยสิเน้น 2ตัวนี่หลาย
ครับ
โอ้ตัวนี้28กับ 29
ที่สุด เออ นี่แหละตัวข่อยสิเน้นหลายที่สุดเออ
อันวงกลมสีแดงๆมานี่ละเน้นๆ
ตัวอื่นนี่สำหรับตัวเองอาจจะซื้อหรือบ่ซื้อ
ซื้อแต่หากสิซื้อกันเพราะว่าถ้ายามมันบ่น่ะก็คือบ่หันน่ะเอาไว้แค่
อ่า
กันนิดหน่อย
เออเอาไว้แค่สำรองมัน
เอาไว้พอแย่งเหรียญจักหน่อยเพิ่นว่าท่านผู้ชม
เออแม่นเอาไว้แค่ว่าไอ้แต่ยามมันบ่ออก2 ตัวนี่ยังสิมีตัวนี้เอาไว้แก้ขัด
เพราะว่าเจ้าของ
กันกันอืม
เออ
อ๋อค่ะ
อืม
แต่แก้ขัดข่อยก็50คูณ50บ่ได้แก้ขัดมันก็ได้
แม่นแม่น
ครับ
แต่ก็ยังติดลบเสียอยู่
อืม
ค่ะ
เอาติดกันมันติดหน่อยก็ดีกว่า
เอาสู้งวดนี้ครับ
มันหมานครับหนวด
ให้เจ้า
เออ
จ้ะ
โชคดีนะคะขอให้มีโชคลาภ
เออให้โชคดีให้มันหมาน
แฟนคลับแฟนช่องเขามาเบิ่งกันให้เขามีโชคมีดวงนำกันสุขสุขคนเนาะ
อ่ะสู้มือก่อนนะสู้มือก่อนนะเล็กน้อยก่อนนะ ความมั่นใจ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะตัวเลขของเซียนสมชายนะคะขอให้สุขุสุขคนนะคะติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะติดตามรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ
นั่น
การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ หวังว่าอาจจะ เป็นประโยชน์หรือว่าอาจจะเป็นโชคลาภนะคะในโค้งสุดท้ายนะคะเมื่อนี้เป็นวันที่25 พฤษภาคมนะคะพ.ศ. 2564 นะคะ เซียนสมชายให้ตัวเลขโค้งสุดท้ายมานะคะถ้าท่านใดชื่นชอบตัวเลขก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ก็ขอให้สุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมนะคะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจังไดฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ไลค์ก็แชร์นะคะเดี๋ยวจังไดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคดีสุขุสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ